คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Zero Man นะฮะ ก็ผมตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าที่ผมออกแบบเองแล้วนะฮะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะฮะ ก็อยากสนับสนุนผมนะฮะ ก็ไปเลือกดูกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ทุกคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่มออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Zero Man นะฮะ ก็หลังจากที่ผมมาฟาร์มที่เกาะนี้ part ที่แล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็สามารถไปเกาะอื่นได้แล้วนะครับ นี่ผมไปทำ bug มา คือขาซันจิ ติดไฟตลอดเวลา <laughs> คือผมเปิดไฟที่ขาซันจินะ แล้วคราวนี้ก็ไปซื้อหมัดอิเล็กโตมา <laughs> ขาซันจิมันก็จะแรงแบบนี้ตลอดเวลานะ นี่เป็นไง <laughs> เอ้ยเป็นไงล่ะ มันก็จะเท่ตลอดเวลานะเพื่อนๆ โอ้โห ดูไฟดิ โอ้ อย่างเท่ ตอนนี้ผมก็ไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดู point ก่อนดิ โอ้โห ทำไมกูไม่อัพวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เออเอาสักอันนี้ร้อยหนึ่งก็แล้วกันนะ อืม เผื่อตัวมันตึง แล้วก็หนึ่งร้อยนี้อ่ะเออได้อยู่ ที่เหลือก็ เดี๋ยวนะ อืม เอาไว้ได้สักสี่พันดีกว่า มันจะได้เป็นเลขกลมๆนะ อ่ะ ที่เหลือ รัวเออ หมดแล้ว โอเค ก็เราไปดูกันเลยนะ ว่าเราจะไปที่เกาะไหนกันนะ ไปที่ท่าเรือก่อน ฟึบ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 ฟาร์มเพลินมากเลย คือผมฟาร์มตรงนี้นะ ฟาร์มแค่ตรงเนี้ย คือผมฟาร์มแค่ตรงเนี้ย เพลินมาก ลืมไปฟาร์มตรงนู้น ผมไปฟาร์มตรงนู้นประมาณ สามสี่ รอบก็ไปได้แล้วอ่ะ โอเค เราไปเกาะอื่นกันเลยนะฮะ เกาะไหนวะ เฮ้ย เกาะร้อนเย็นแน่เลยเอ้ย เกาะไอ้น้ำแข็งอ่ะ โอ้โห คือมันเป็นเกาะที่ขึ้นสูงมากเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่แบบ น่าสนใจนะ มันมี Fighting Style ด้วยนะ ที่เกาะนั้นน่ะ ใช่ไหม เกาะน้ำแข็งใช่ไหม อ่า ใช่ มันมี Fighting Style ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ โอ้โห มังกร มังกร ชึบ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 หวังว่าคงไม่มีใครนะ เดี๋ยวเปิดฮาคิดูก่อนนะ ดูท่าทีศัตรูก่อน <laughs> นี่ โอ้โห อย่างเท่ครับ ขาซันจิ ขาดำ เอ๊ะ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ อันนี้ นี่ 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 อ่า ชึบ เฮ้ย คนขายฮาคิเหรอ เฮ้ย มาเกิดตรงนี้เหรอ แฟกเมนต์ เฮ้ย พันหกพอว่ะ ขอโทษนะอ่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 ะ นี่แกคิดว่าฉันไม่เก่งอีกแล้วเหรอ แกคิดว่าเป็นใครฮะ ตัวเองเป็นใครเนี่ย โอเคนะ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยนะ มันขึ้นยากหน่อยนะ ไม่มีผลบินได้นะ มันจะขึ้นยาก เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหม มีอะไรตกลงมาใช่ไหม กูตาลายหรือเปล่าวะ ไอ้ อ่ากล่องสมบัติอยู่ตรงนี้ โอ้ ขี้เกียจมากเลย จุ๊บขึ้นไปดีกว่า มาชึบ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 อืมเริ่มเห็นน้ำแข็งแล้วนะ ชึบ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  อ่า เราขึ้นมาถึงแล้ว เย้ ขั้นแรกนะ เราต้องไป ตั้งจุดเกิดก่อนเลยนะ เดี๋ยว เพื่อนมาฆ่านะ นี่จุดเกิดก็มาตั้งตรงนี้เลยนะ ซึ่ง ผมจะแนะนำอะไรที่มันง่ายๆนะฮะ ซึ่งเราจะสามารถไปฟาร์มได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ มันจะมี ที่ฟาร์มอยู่สองจุดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูดิ จะได้จำไม่ผิด อ่า นี่ใช่ จุดแรกก็คือฟาร์มตรงนี้นั่นเองนะ คือฟาร์มใกล้ๆตรงนี้เลยนะ แต่จุดที่สองคือต้องไปฟาร์มตรงนู้น คือผมบอกตรงนะ ฟาร์มจุดแรกก็ได้นะ แต่มันจะช้าหน่อย มัน มันจะช้าไหมอ่ะ เพราะว่าแบบพอเรารับเฟส quest เสร็จอ่ะ เราก็ต้องข้ามไปตีฝั่งนู้นนะ มันนานมากเลย นี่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  เดี๋ยวผมจะพามาดู Fighting Style นะ ก็เกาะนี้ไม่มีอะไรเลยนะ นอกจาก Fighting Style ในการซื้อนะ อ่า Fighting Style นี้คือเราต้องทำ หมัดมนุษย์เงือกให้ได้สามร้อยมัดนะฮะ หมัด Electro ให้ได้สามร้อย mastery แล้วก็ หมัด เอ่อ เอ้ย แล้วก็ขาซันจิให้ได้สามร้อยนะฮะ แล้วก็หมัดมังกรด้วยนะ ได้สามร้อยโอ้โห กูเริ่มท้อแล้ว ต้องทำทุกหมัดให้ได้สามร้อย mastery นะ แล้วก็มันก็จะมีมันช่องลับนะ ไหนวะ เฮ้ย ช่องลับไปอยู่ไหนแล้วไม่เห็นมีเลย ไหนวะ กูจำผิดปะวะ หรือว่าอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้นปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว นี่ไง ไม่ทำการบ้าน <laughs> ไม่ทำการบ้าน มาถึงกูพามาดูเลย ไหน ไหนดูดิ เฮ้ย ผมไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะ ผมว่าฝั่งนู้นแน่เลย ผมลืมหรือเปล่าวะ ไปดูไหนดิ ไอ้ ถ้าจะไม่ผิดฝั่งนั้นนะ หรือว่าผมจำผิดวะ ดูดิ มันจะอยู่ตรงข้างๆเกาะเลยนะ บ่มีอีหยัง ไม่มี เฮ้ย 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 หรือว่าผมลงมาผิดฝั่งวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ผมไม่ตลก <laughs> เริ่มเครียดละ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ขอไปด้วยนะเพื่อนๆ โอ้โห คือผมก็ไม่เล่นนานแล้วอะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะ อ่า นี่ไง เอ้ย ให้เราหาอยู่ตั้งนานมาดูเอ้ย นี่นะฮะ มาตรงนี้เลย นี่ หมัดอิเล็กโทร ไม่ใช่เด็ก <laughs> หมัด superhuman นะ เขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่เป็นไง โอ้โห ทั้งหมัดสายฟ้าทั้งขาดำนะ โอ้โห เท่ไหม นี่นะ เราต้องมาซื้อตรงนี้เลยนะ แต่ว่านั่นแหละ เราต้องทำหมัด ทุกหมัด ให้ได้สามร้อย mastery นะ โอ้โห มันค่อนข้างยากเลยนะ ผมบอกเลยมันยากมาก อ่า เราต้องมาเกาะฝั่งนี้นะ ส่วนรับ quest ก็อยู่ฝั่งนู้น เออ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูสักแป๊บนึงก็แล้วกัน สำหรับใครคนไหนที่ซื้อคูณสองนะ มันก็จะเร็วมากๆเลยนะ บอกตรง อ่า นี่ประมาณนี้ เปิดฮาคิด้วยนะ เราจะได้ฟาร์มฮาคิเป็นในตัวนะ ตอนนี้ดาบผมก็อัพค่อนข้างแรงแล้วนะ ตีแป๊บๆก็น่าจะแตกแล้วแหละ ผมรู้สึกว่า พระ เอ่อ อเวกแล้วนะฮะ พระตื่นแล้ว รู้สึกว่าทำไมมัน เคลื่อนที่ช้าจังวะ หรือผมคิดไปเองวะ ผมคิดไปเองไหมเพื่อนๆ นะ อาจจะคิดไปเองก็ได้ เพราะว่าแบบ ตัวใหญ่ขึ้นไง เออ พอตัวใหญ่ขึ้นแล้วอาจจะ คิดไปเองนะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวไปเกาะใหม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาอัดให้ดูอีกนะ มา part นี้ก็ขอลากันไปก่อนก็แล้วกันนะ เนี่ยสำหรับใครจะมาซื้อหมัด superhuman นะ อย่าลืมนะ ตรงนี้เลยนะ เรามาที่เกาะนี้นะ จุดฟาร์มเราอยู่ตรงนี้ จุดฟาร์มเราอยู่ตรงนี้ นำทาง อ่า จุดฟาร์มเราอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเราต้องไปซื้อที่เกาะฝั่งนี้นะ เมื่อกี้ผมก็ลืมนะ นี่นี่มันอยู่ในซอกหลืบนี่เลยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นเกาะน้ำแข็งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด จะมีบอสอาโอคิอยู่นะ น่าจะเป็นอาโอคิของแท้แล้ว <laughs> ที่โลกหนึ่งนั่นคือแบบจีแดงนะ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ